วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
และที่ไฮไลท์ยิ่งกว่านั้นคือวัตถุมงคลวันนี้นะ
อือหือ
ถือบอกว่าได้พวกมึงเตรียมตัวเตรียมใจแบบฮาลือโหดมาก ก่อนอัดรายการเนี่ยเจ้านัดถามว่าเนี่ยฮาซิมัตอะไร อ่านี่
สรุปเทปนี้จะออกฮาซิมัตเลย
นี่เทปนี้เป็นฮาซิมัตและฮาซิมัตเบอร์นี้นี่เป็นฮาซิมัตเมื่อสามปีที่แล้วนะ
อาจารย์นี้จะพึ่งนะก่อนถึงฮาซิมัสตรงนี้เราต้องย้อนนิดนึงว่าฮาซิมัสเราเคยออกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพิเศษอ่าเบอร์หนึ่งพิเศษ
หนึ่งคือเรื่องความรัก เบอร์หนึ่งวิเศษเร่งในทุกๆเรื่องเร่งในทุกๆดอก
อ่า เบอร์สอง
เรื่องเรียกเงิน
เรียกเงินเบอร์สาม
สะท้อน
แล้วก็เบอร์สี่
มัดจิตมัดใจ
อ่านะคือเราหมดออกทั้งหมดตอนนี้ฮาซิมัสของอาจารย์ตอนนี้มีห้าดอกแล้วที่เอาออก
ใช่แล้ว
แต่ว่ามันซ้ำอยู่เลขเนี่ยมัน
ใช่
อ่า
มันซ้ำอยู่ก็คือหนึ่งหนึ่ง
เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งพิเศษ
หนึ่งหนึ่งพิเศษอ่า
พิเศษ อ่าเพราะฮาซิมัตเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบชนิด
ใช่แต่เบอร์สิบ
ค่ะ
แต่
อะเบอร์สิบมีแล้ว
มีแล้วอ่า
<laughs>
ทองคำแพงมากออกไปแล้วไม่กี่ดอก
เอาไปแล้วแล้วก็ไม่กลับมาทำอีกแล้วด้วย
ครับ
อ่า
พี่อมรชัย
เพียงวันชัย
ใครอยากได้ไปซื้อพี่วันชัย
นั่นแหละ
มีกี่ดอกอาจารย์อาจารย์ผมถามจริงฮาซิมัสเบอร์สิบนี่กี่ดอก
มีแปดดอก
แปดดอก
อืมอยู่
แต่เบอร์สิบเป็นทองคำหมดเลยอาจารย์
ทองคำหมดเลยอยู่ที่พี่วันชัย
ก็คือพี่อมรชัยก็คือหนึ่งในแปด
ใช่
อาจารย์เขาใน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 ตำราเขาระบุไว้ว่าเบอร์สิบต้องเป็นทองคำอย่างเดียวอาจารย์
คือเขียนยากเอาให้แพงไว้ก่อนนะ
อ๋อแต่จริงไอ้จริงอะเป็นเนื้ออะไรก็ได้อาจารย์
<laughs> คือมันจะมีสูตรในการทำฮาซิมัตโดยเฉพาะเลย
อืมเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
มันจะต้อง
นั้น เกี่ยวกับเรื่องนั้น
ใช่
อืม
เหมือนฮาซิมัตเนี่ยเขียนเมื่อก่อนน้ำท่วม
โอ้โห
ๆอืม
ก่อนน้ำท่วมได้ห้าปีอาจารย์
อ่าตั้งแต่รายการยังเป็นพุทธาเลย
อ่า
ค่ะ
ยังเป็นรายการเดิมอยู่แรกๆเลย
แรกๆเลย
ตั้งแต่นัดตัดเทปแรกเลยก็ได้ตะกรุดเนี่ยแล้วก็ถามกันมาเรื่อยว่าฮาซิมัตเบอร์ห้าเนี่ย
ใช่
จะออกเมื่อไหร่ฮาซิมัตเบอร์ห้าเนี่ยเป็นของบรมครูคนหนึ่งหนึ่งในสิบคน
ค่ะ
ของวิชาสายนี้ที่เราเรียนมา
ครับ
และฮาซิมัตเบอร์ห้าเนี่ยชื่อมันก่อน คือครูคนเนี้ยเขาจะดีทางเรื่องขออะไรก็สมความปรารถนาหมด
นี่เขาเรียกตะกรุดสมปรารถนาได้ไหมอาจารย์
อ่า
นั่นแหละ
ไม่ฮาซิมัตเนี่ยชื่อฮาซิมัตเลยฮาซิมัตสมความปรารถนา
อ๋อ อ๋อชื่อเบอร์ห้านี่คือฮาจิมัสสมปรารถนา
ชื่อตะกรุดเลย
เป็นฮา
ใช
เลย
ซิมัตที่สมความปรารถนาทุกด้าน
่
โอ้โห
ก็คือพกติดตัวไว้คิด
แค่คิด
อยากจะได้อะไรเนี่ยไม่ต้องอาราธนานะพกติดตัวไว้ว่าคิดอยากได้อะไรเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะต้อง มาช่วยกันดลบันดาลให้เรื่องเรื่องนั้นสำเร็จอ่าแต่ต้องเป็นในทางที่ถูกนะ
อืม ค่ะ
ก็คือในทางที่ถูกที่ควรไม่เบียดเบียนใครเนี่ย เขาจะช่วยให้เรื่องเรื่องนั้นสำเร็จได้ง่ายเป็นฮาซิมัตที่เรียกว่าฮาซิมัตสมความปรารถนาเบอร์ห้า
แค่คิดอาจารย์
เขียนเมื่อสามปีที่แล้ว อืมเขียนเมื่อสามปีที่แล้วเหตุผลที่ไม่ออก ก็อย่างที่บอกแล้วถ้าใช้ไม่ได้จริงก็คือไม่ออก
อืม
และฮาซิมัตที่เป็นฮาซิมัตที่เรื่องมากมากในการเขียนด้วยนะ
เบอร์ห้าเนี่ยอาจารย์
ใช่ ในการเขียนนี่คือไม่เหมือนกับเบอร์อื่นที่ที่จะเขียนก็เขียนไม่ใช่นะ
อืม
อืม
เบอร์ห้านี่คือทุกกะทุกครั้งที่การจะเขียนต้องขอเป็นกรณีพิเศษ ถึงจะเขียนได้
อ๋อแต่ละครั้งที่ที่จะเขียนเนี่ยอาจารย์
ใช่ที่จะถึงจะเขียนได้และฮาซิมัตเบอร์ห้าไม่เคยสร้างมาก่อนนะ
เอา
ไม่เคยสร้างมาเป็นจำนวนมากเคยเคยมีคนได้ฮาซิมัตประเภทนี้แต่สมัยนั้นไม่ได้ตอกเลข
อ๋อสมัครเฉพาะคน
อ่าได้ไปเฉพาะคนมีจำนวนน้อยมากไม่เกินห้าคนอ่ะ
คือใครที่เดือดร้อนจริงอาจารย์จะคิดว่าจำเป็นต้องใช้เลยจะเขียนให้อย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์ยังไง
คนสุดท้ายที่ให้ไปเนี่ยมันจะไปซื้อตึก
อืม
แล้วเขาไม่ขายมัน
อ๋อ
อืม
อ่ามันมาปรึกษาเราเราก็ไม่รู้ทำไงก็เลยนึกถึง ครูเนี่ย
ครับ
อ่าเราก็เลยเขียนฮาซิมัตเนี่ยให้มันพกติดตัวไว้แล้วบอกว่ามึงอยากได้อะไรมึงนึกเอาเลย บอกผมอยากได้ผมอยากได้ตึกเนี่ยมันเอาฮาซิมัตไปพกอยู่สองวัน เจ้าของตึกมาเรียกมันไปแล้วก็ขายให้มัน
อาจารย์
จากที่มันขอซื้อมาแปดเดือนไม่ขาย
ครับ อืมอาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างใครสมาสมปรารถนาเนี่ย คิดได้ทุกเรื่องขอได้ทุกเรื่องเลยอาจารย์
อย่าไปในทางที่ผิดอย่างเดียว
อ๋อ
อืมอย่าไปโกงเขาอย่าไป อยากได้อยากมีในสิ่งที่มันไม่ใช่ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
คือมันไปอยากได้อยากมีในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราได้
อืม
แต่อย่าร้อยเปอร์เซ็นต์เช่น มึงพ่อแม่มีสมบัติ
อืม
แล้วจริงๆต้องแบ่งให้ลูกทุกคนแล้วมึงเป็นคนเดียวที่ไม่ได้หรือมึงได้น้อยกว่าทุกคนอย่างเงี้ย
จะเอาคนเดียว
มึงขอเลยว่าเออขอให้ได้สมบัติมากกว่าคนอื่นหน่อยอะไรเงี้ยแต่มึงยาวคนเดียว
อย่างนี้ได้ อ๋อแต่ถ้ากูบอกกูอยากได้คนเดียวอย่างนี้ไม่ได้
บางทีมันก็ได้นะแต่มันไม่ดี
อ๋อ
คือมันไม่ดีถ้าเราไปขออย่างนั้นมันรุนแรงไปมันไม่ดี
อ๋อ อืม
ฮาซิมัตสมความปรารถนาเลยเป็นฮาซิมัตที่เก็บ มาตลอดแม้กระทั่งอยู่สำนักเมืองทองธานีก็ไม่เขียนให้ใครนะ
อืม
อืม
ฮาซิมัตเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็น
ก็ไม่เขียนให้ใคร
ใช่
ไม่เคยมีใครที่อยู่ กรุงเทพเนี่ยแล้วได้เลยเพราะคนสุดท้ายที่เขียนให้เป็นคนอยู่จังหวัดยะลา
กูเขียนให้ใต้
อืม
อืม
เลยอาจารย์
ตั้งแต่สมัยอยู่ใต้ไม่ใช่อยู่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นนี่ฮาซิมัตเบอร์ห้านี่ ซุปเปอร์แห่งความหฤโหดในเรื่องพุทธคุณ
แต่ว่าแต่ว่าก็ห้ามหมากัดหมาเลียเหมือนเดิม
เหมือนกัน
อืม
เหมือนกันถ้า ถ้าโดนไปมันก็จะค่อยๆเสื่อมไปถ้าโดนเลียแต่ถ้าโดนกัดนี่คือหายเลย
อืมอืม และที่อาจารย์บอกว่าถ้าฝันเจอหมา
ถ้าฝันนี่หนักกว่าโดนกัดจริง
แปลว่า
ฝันว่าหมากัดนี่ก็ไม่ได้เลยอาจารย์
ไม่ได้เลย
รุนแรง ที่เรื่องที่เราขอรุนแรง
รุนแรงมากแล้วก็เคยมีคน
ใช่
บ่อยมากในการฮาซิมัตและเป็นประเภทนั้น
ใช่ ใช่
และสุดท้ายคือไม่รอดสักคนเดียว
อาจารย์ผมถามนิดนึงถ้าสมมติสมาชิกที่โดนหมากัดจริงหรือว่าฝันว่าโดนหมากัดจริงควรทำไงอาจารย์
อืม
ควรทำไงควรทำใจ เพราะยังไงฮาซิมัตมันก็ไม่ช่วยมึงแล้ว
เราต้องเอาสมาธิไปทิ้งแม่น้ำที่น้ำไหลไหมหรือไม่ต้อง
ก็ถ้าความสบายใจก็เอาไปทิ้งแม่น้ำ
แม่น้ำที่แม่น้ำไหล
ก็จะเป็นการลอยเคราะห์มึงไปแล้วมึงก็ไปหาวิธีการเช่าดอกใหม่ขึ้นมาให้ได้ถ้ามี
อืม อืม
อ่าถ้ามีนะวงเล็บ
อืม ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะฮาซิมัตเบอร์ห้าเขียนครั้งนี้ครั้งเดียวได้สองร้อยกว่าดอกเอง
แล้วก็ไม่มีแล้วหมด
มึงก็ต้องรออีกหลายปีกว่ามึงจะมีเลิก
จนกว่าที่อาจารย์จะขอได้อย่างเงี้ยโอ้โห
ถูกกว่าจะมีเลิกเขียนได้ต้องรออีกหลายปีและหนำซ้ำคือต้องเสกจนกว่าจะใช้ได้จริงด้วย
อืม
ถึงจะได้นะ
นั่นแหละไอ้นั่นไอ้นั่นคือปัญหา
นั่นแหละใช่นั่นคือ
ไอ้นั่นแหละคือปัญหาที่สุด
อันนั้นคือปัญหา
ปัญหา
อ่าไอ้ว่าหาเลิกว่ายากแล้วแต่เสกให้ได้ใช้ได้จริงนี่ยากกว่านะ
เพราะว่าไอ้ที่ขอเท้า
ใช่
อืม
ความนิดนึงอย่างตะกรุดหนังเสืออาจารย์เนี่ยอาจารย์กำลังทำทำอยู่จะเสร็จแล้วอ้าวกูอยากได้เพิ่มกูอยากได้เพิ่มกูอยากได้
หรือ
หรือ
ยันนี้เพิ่มหรือ
<laughs>
มันก็เลยช้าทุกอย่างขออาจารย์ช้าหมด
ใช่ใช่แหละจนจนสุดท้ายเนี่ย ได้มาโคตรสวยเลยแล้วเดี๋ยวมาถ้ามาเสร็จเรียบร้อยจริงถ้ามีได้เรียบร้อยเนี่ยจะโคตรสวย
ก็อย่างที่ผมกับน้องเปาถามอาจารย์หลายครั้งว่าอาจารย์วัตถุมงคลเนี่ยเสกตั้งนานแล้วเอามาให้จำหน่ายเธอ
อืม ใช่ใช่
อาจารย์ก็บอกยังยังยังไม่ได้
<laughs>
ถ้าไม่ได้นี่คืออาจารย์เองก็ไม่ให้ออก
ไม่ให้ไม่ต้องห่วงไม่ไม่ใช่ว่าที่จะให้ก็ให้นะ
สมาชิกบางคนบอกว่า
แต่บางอย่างนี่เหมือนง่ายๆนะเขียนเขียนเขียนเสร็จปุ๊บ
อ่ะเอาไปเลย
แล้วก็โยนเลย
อ่ะเอาไปเลย
เออ
โอ้อ้าวอาจารย์ได้เอาเถอะกูรับประกันว่าใช้ได้ถูก
ใช่ไอ้ไอ้นั่นคือผมบางทีผมว่างงว่าบทใจได้ง่ายก็ง่ายเลย
อืม ใช่ใช่
บทถ้ายากนี่ก็ยากเลย
มันอยู่ที่ หลักวิชาโดยเฉพาะฮาซิมัตอย่าลืมว่าชื่ออะไรสมความปรารถนา
ความปรารถนา
อืม
มึงจะเอาวัตถุมงคลอะไรที่ได้ขนาดนี้ยากนะ
ใช่ แต่ว่าแต่ว่า
ยากมาก การที่มันจะสมความปรารถนาได้มนุษย์ขึ้นอยู่กับอะไรพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แน่ๆคือ วันเวลา ดาว
ครับ
อืม
ดาวบนฟ้าก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสราหูเกตมฤตยู
ค่ะ
เป็นนักเออเป็นจักรราศีที่เกิดเป็นบุคคลนั้น ดาวทั้งสิบดวงต้องไปส่งผลร้ายนะ
อืม
นี่แหละคือความยากคือต้องหาเรื่องในการเสกให้ดาวสิบดวงไม่ส่งผลร้ายให้ได้ แล้วก็หนำซ้ำยังต้องเอ่อขอพลังจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือบรมอาจารย์ของฮาซิมะเนี่ย ประจุพลังงานนี้ให้คงอยู่ถาวร
ครับ
อืม
แต่ ข้อดีและข้อเสียของฮาซิมะคือข้อดีถ้าเราไปใช้เพื่อตัวเองแบบรุนแรงเกินไป มันก็จะทำให้ มีเหตุให้หมากัดหรือหมาเลีย หรือ
อืม
อืม
ถ้าซวยมากๆถึงแม้มึงไม่เลี้ยงหมามึงก็ฝันว่าโดนหมากัดเลย
อืม
อืม
อ่าก็คือเกิดมาจากบรมอาจารย์ในวิชาฮาซิมัตเนี่ยเขาบังคับให้เป็นไป
ครับ
อืม
ส่วนคนที่พกฮาซิมัตตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ามีคนคิดปองร้ายมักจะฝันอะไรแปลกๆอ่ามักจะฝันอะไรแปลกๆและที่สำคัญคือไม่มีใครทำอะไรมึงได้ด้วย
เราจะฝันแปลกๆโอ้ อืม
อืม
อ่าเพราะฮาซิมัตนี่กูท้าเลยไม่มีใครถอนวิชานี้ได้
อืม
เพราะวิชานี้ว่าด้วยเรื่องพลังงานของดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ธรรมชาติ อืม
พลังงานของธรรมชาติ
อืม
ในวิชาสายที่บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งคือสร้างธรรมชาติขึ้นมา
อืม
ธรรมชาติแหละคือผู้สร้างทุกสิ่ง
อืม
อืม
ไม่มีอะไรไปฝืนธรรมชาติได้มนุษย์ว่าแน่สร้างยานอวกาศบินได้ยันนอกโลก
อืมใช่
กูเห็นน้ำท่วมก็หนีไม่ได้
อืม
กูเห็นแผ่นดินไหวก็หนีไม่ได้พายุก็หนีไม่ได้
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรหนีพลังงานธรรมชาติได้
อืม
ครับ
บนจะร้อนมึงใส่เสื้อกันรังสีได้แต่สุดท้ายพลังสีมากๆมึงก็อยู่ไม่ได้
ใช่
อืม
เห็นไหมพลังงานธรรมชาติคือยิ่งใหญ่มหาศาลมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่วิชาคงกระพันวิชาเมตตามหานิยมอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องหวังพลังงานจากธรรมชาติ
ครับ
ฮาซิมัตเลยกลายเป็นเครื่องรางที่สร้างได้ยาก มากๆและยากโคตรๆ
ครับ
อืม
และที่สำคัญคือโดยเฉพาะฮาซิมัสเบอร์ห้าเนี่ย กูบอกเลยชีวิตนี้ทั้งชีวิตมึงมีโอกาสครั้งนี้แหละครั้งเดียวกูว่าอะไร
อือหือ
อาจารย์พูดอย่างนี้เลยครั้งเดียวเลยอาจารย์
ครั้งนี้แหละครั้งเดียว
โอ้โห
เหมือนฮาซิมัสเบอร์สิบที่ไปกลับมาให้พวกมึงเช่ากันอีกเลยเนี่ย
อืม
อืมใช่
เพราะชีวิตมึงครั้งชีวิตมึงมีโอกาสครั้งนี้แหละกูว่าได้ครั้งเดียวเพราะจะให้กูกลับมานั่งเขียนอีกด้วยปัจจุบันนี้สมัยนั้นกูว่างๆนะกูยังเขียนได้
อ่าใช่ ใช่ช่วงนั้นไม่ต้อง
แต่มายุคนี้กูไม่ว่างเลย
งานเต็มไปหมด
อ่าเพราะฉะนั้นการที่จะเขียนนั้นมึงนี่ยากมาก ยากถึงยากโคตรแน่
ขนาดตอนนี้อัดเทปก็มีโปรแกรมจะลงใต้ละ
อืม นั่นแหละใช่เพราะฉะนั้น อันเนี้ยให้ได้แค่สองร้อยดอก
ครับ
ดอกละแปดร้อยบาท
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมฮาซิมัสเนี่ยไม่ว่าจะยากง่ายขนาดไหนเราจะให้อยู่ราคานี้หมด
โอ้โห อาจารย์แล้วมีใบฝอยไหมครับเบอร์ห้าเนี่ยมีใบฝอยไหมครับ
เพื่อให้ทุกคนเช่าได้ ไม่มี
ไม่มีนะครับ
เพราะคาถาใช้ก็ไม่มีเพราะเวลาเราเขียนจริงๆเนี่ยเราจะต้องเอาพลังดวงดาวใส่เข้าไปในอย่างเดียว
อืม อืม
โดยยึดบุคคลคนเดียวก็คือบรมอาจารย์เนี่ยเป็นคนอันนี้ขึ้นมา
ครับ
อันนี้นี่จะบังคับที่ดาว ส่งผลดีที่สุดที่เรารู้จักในวิชาวิทยาศาสตร์ว่าดาวพฤหัส
อืมดาวพฤหัส
อืม
ก็คือเป็นดาวที่ สุภฤกษ์สุภดาวก็คือเป็นดาวที่ให้คุณมากกว่าให้โทษ
ครับ
บังคับดาวดวงนี้ให้มีพลังมากที่สุดในฮาซิมัสตัวนี้
ครับ
เราก็เลยตั้งตั้งให้เป็นฮาซิมัสสมความปรารถนา
ครับ
มีสองร้อยดอกดอกละแปดร้อย
แปดร้อย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ